เฮ้ย แล้วก็ใช่แหละครับ ว่าตอนนี้เกมก็ปิดตัวลงนะครับ เพื่อที่ dev จะเอาไปแก้บั๊กหรือว่าแก้อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมจะมาสอนฟาร์มเวลนะครับแม่แต่ว่าเกมไม่เปิดเลยนะ แต่ผมสอนฟาร์มเวลละซึ่งไม่ต้องแปลกใจนะครับ ว่าถ้าคลิปนี้เป็นคลิปสอนฟาร์มเวลที่ลงก่อนที่เกมจะเปิดนะครับ เพราะว่าพี่เป็น tester และอยู่ใน map ได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ขอบอกก่อนเลยนะครับว่าเกมนะครับจะกลับมาเปิดนะครับวันที่ 13 นะครับหรือไม่นะครับอาจจะเร็วกว่าวันที่ 13นั่นเองนะครับผมซึ่งจะมาพร้อมกับของใหม่ๆด้วยนั่นเองนะแต่แน่นอนเลยครับว่าอัปเดตที่กลับมาพร้อมกับครั้งนี้มันดีขนาดนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กูด้วย เอาละครับผมแล้วตอนนี้ก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Universal Time Universal Piece โอ้โห พูดผิด คือคลิปนี้คือ real ๆเลยนะครับ คือผมอาจจะพูดผิดบ้างต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ดึกแล้วพอสมควร แล้วก็ใช่แหละครับว่าวันนี้นะครับเราจะมาสอนฟาร์มวิวกันนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมเวลตันแล้วนะครับ เห็นไหม10,000นะครับเวลตัน 10,000 คือเร็วมากนะครับในตอนนี้ แล้วก็อย่าลืมนะครับทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยละกันนะครับ อย่างน้อยไม่กดติดตามก็อย่ากดไลค์ก็ยังดีนะครับ โอเคครับก็ตอนนี้นะครับ ก็พี่ต้องพูดเลยว่า พี่เนี่ยฟาร์มวิวกับผิดปกติมากเลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ขอเวลแอดมินหรืออะไรพวกนี้นะครับ คือพี่ใส่โค้ดนะครับซึ่งตอนนี้ก็จะมีเป็นโค้ดโค้ดหนึ่งนะครับ ซึ่งโค้ดเนี่ยจะเป็นโค้ดที่จะให้เราเนี่ยได้ game pass นะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ถาวรหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเป็นโค้ดที่ได้ game pass นะครับ ซึ่งจะได้แค่ใน 2 วันนี้เท่านั้นนะครับ ที่เขาเขียนมาใน Discord นะ ซึ่งก็รีบใช้เลยนะครับ ตอนใช้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีอะไรขึ้นแจ้งเตือนหรือว่าอะไรนะ ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็คือได้แล้วนะครับมันจะไม่มีอะไรแจ้งเตือนเลย ก็ให้เราเนี่ยไปลองฟาร์มมอนดูเลยพวกนี้โอเคเรามาเข้าเรื่องกันต่อเรามาฟาร์มวิวกันดีกว่าสำหรับเกาะแรกนะครับ หรือว่าเกาะ starter นะครับ ก็จะเป็นเกาะที่มีชื่อว่า No White Island นะครับ ซึ่งเกาะนี้จะต้องฟาร์มวิวตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล800 เลยนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวพี่จะขอบอกงี้แล้วกันนะครับ ก็ใครที่อยากจะฟาร์มวิวง่ายๆเนี่ยนะครับ ก็ให้เราเนี่ยใช้ผลปีศาจในการฟาร์มวิวนะครับ เพราะว่าเราใช้พวกดาบหรือพวกหมัดมันอาจจะแบบไม่ค่อยดีมากนะ เพราะว่าพี่ใช้ผลปีศาจในการฟาร์มเวลมันฟาร์มง่ายมากเลย ซึ่งเราก็เริ่มจากเข้าเกมมาแล้วก็ใส่โค้ดอะไรก่อนก็ได้นะครับแล้วเราก็เอา gem ที่เรามีนะครับไปสุ่มผลนะครับ ซึ่งสุ่มผลก็อยู่ที่ข้างในนี้นะครับ นี่ตรงนี้ตัวสีม่วงเห็นไหม จะเป็น power กาชานะครับ ก็มาสุ่มได้เลยนะครับผม กดสุ่มไปหนึ่งรอบนะครับ โป้ง โอเค แล้วเราก็จะได้ผลปีศาจมา อย่างอันนี้น่าเป็นผลกิโลนะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ไม่ใช้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะโยนทิ้งไปนะครับ แต่ถ้าใครที่ on นานๆแล้วก็จะมีเป็นนี่นะครับ เป็นข้างบนเนี่ยนะครับ บนซ้ายจะมีเป็นรูปของกล่องของขวัญอยู่ ก็มากดรับได้นะครับ มันจะเป็น Playtime Reward นะครับ ก็จะมีแจกผลปีศาจพวกผล Gravity หรือว่าเป็นพวกเงินกับ gem ในพวกนี้นะครับ ก็ถ้าใครที่ AFK มาหรือว่าเล่นมาก็จะได้ของรางวัลนะครับ ก็พี่ได้เป็นผล Gravity มาจากอันนี้นี่แหละนะครับ ก็ใช้ฟาร์มดีมาก หรืออยากจะซื้อผลที่ข้างบนก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีผลปีศาจอยู่ Power Shop เนี่ยนะครับ ก็มาซื้อผลได้นะครับ ก็จะมีผลขายอยู่อย่างตอนนี้ อุ้ย อย่างตอนนี้เป็นผลซูคุนะขายครับโอเคเดี๋ยวผมซื้อมาเลยละกัน เฮ้ยมันโอ้โหมันใช้ไอ้นี่500,000เลยนี่หว่า <laughs> กูมีไม่ถึงว้าวก็ผลอะไรขายก็ใช้ผลนั้นไปก่อนก็ได้นะเพราะว่าผลปีศาจฟาร์มดีมากเลยนะครับในเกมนี้ โอเคสำหรับที่แรกนะครับก็คือเกาะเริ่มต้นนะครับซึ่งจะอยู่ที่ตรงนู้นเลยนะครับเลเวล1ถึง800นะครับเราก็มารับ quest ที่ตรงนี้ นะครับผม Bandit Quest นะครับหรือใครจะกดเป็นเข็มทิศก็ได้นะครับมันก็จะบอกอยู่ว่าเราต้องไปรับ quest ที่ไหนแล้วก็ตีตรงไหนนี่เองนะครับอย่างตรงนี้ก็ฟาร์มเลยนะครับเลเวล1ก็ตีพวก bandit นะครับจะอยู่ที่ตรงนี้นี่คือพวก bandit นะครับแล้วก็มาตีมาเลย skill อะไรไปนะครับเกมนี้เลเวลจะขึ้นไวมากขึ้นทีเป็น100เวลเลยนะครับบอกเลยว่าไวสุดๆไปเลยนะครับ พอใครฟาร์มเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ไปเวท quest ต่อไปได้แล้วก็ไปเลเวล100นะครับแล้วก็เลเวล400เลเวล100กับ400จะอยู่ที่ทางฝั่งนี้นะครับฝั่งตรงข้ามกันนะครับก็มาฟาร์มได้นะครับสำหรับเกาะเริ่มต้นก็ฟาร์มแป๊บเดียวนะครับแบบแป๊บเดียวจริงๆนะคือเกมนี้ฟาร์มง่ายมากๆเลยนะครับแบบง่ายสุดๆแล้วก็ข้างหลังเกาะเริ่มต้นนะครับมันจะมีตัวนี้ด้วยนะครับ Warrior Soul นะครับไอตัวนี้ไม่ต้องสนใจมันนะครับมันเป็นตัวทำฮาคินะครับโอเคพอใครฟาร์มจนถึงเลเวล800แล้วนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับให้เราเนี่ย warp นะครับไปที่เกาะอื่นนะครับ ซึ่งเกาะต่อไปนะครับก็จะเป็นเกาะที่เลเวล800จนถึง1,000กว่านี่นะครับก็คือเกาะ Burger Island นะครับก็มาตรง teleport ได้จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เลย มาที่ teleport นะครับจะอยู่ที่ตรงนี้โอเคเราก็กด warp ไป โอเค Burger Island ไป let's go สำหรับเกาะนี้นะครับก็จะเป็นเกาะที่ไว้ฟาร์มเลเวลนะครับของเลเวล800จนถึง 2,400 นี่เองนะครับผม ซึ่งเราก็มา set spawn ได้เลยนะครับ spawn point แล้วก็เซตไปก่อนเลยนะครับอย่างแรกซึ่งผมลืมแนะนำไปอย่างแรกโอเคเดี๋ยวผมจะพูดเลยแล้วกันนั่นก็คือเมื่อเราเริ่มต้นนะครับให้เราอัพ stat นะครับไปที่ power ก่อนก็ได้ถ้าใครใช้ผลปีศาจฟาร์มนะไปอัพที่ power ก็คือเน้น power ไปก่อนนะครับแล้วค่อยไปเน้นพวก melee กับ defense นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เอาผลปีศาจให้มันตีแรงมันจะตีฟาร์มยากนะครับเราอัพผลปีศาจไปให้แรงๆก่อนเลยนะครับอย่างแรกอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยไปไล่อัพเอาก็ได้นะครับผมโอเคซึ่งเกาะนี้นะครับก็จะรับ quest ที่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ตรงกลางเลย Burger Quest ซึ่ง quest แรกก็จะเป็น Cow Pirate นะครับให้เรามาตีพวก Pirate นะครับของบาร์กี้นะครับแล้วก็มาตีไปนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ง่ายๆครับไม่ยากครับชิวๆแล้วก็ quest ต่อไปจะเป็น 1,300นะครับกับ 1,800นะครับซึ่ง quest 1,300น่าจะเป็นตัวประมาณอยู่ตรงนู้นนะครับนี่ตรงนี้ตรงนี้อันนี้ quest 1,300นะครับผมซึ่งใคร quest ถึงแล้วก็มาฟาร์มได้นะครับตรงนี้ก็ฟาร์มง่ายๆครับไม่มีอะไร โป้งโอเคโป้งโอเคชิวๆส่วนต่อไปก็จะเป็น quest mini boss ละกันนะครับเป็น mini boss ชื่อว่า Burger Spinner ก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับนี่เลยอยู่ตรงนี้เลย อยู่โดดเดี่ยวนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็มากระทืบมันได้นะครับผม เพื่อใครเลเวล 1,800 แล้วก็มาฆ่ามันได้นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้ สำหรับเกาะนี้ก็จะมีจุดฟาร์ม quest นะครับอยู่ 3 ที่ด้วยกันนะครับ ก็จะมีเลเวล 800 นะครับผมแล้วก็เลเวลอะไรบ้าง 1,300 แล้วก็ 1,800นี่เองนะครับ 800 1,300 แล้วก็ 1,800นี่เอง แล้วก็ตัวตรงกลางนี้นะครับ ไม่ใช่ตัวเกี่ยวกับNPC Farmville นะครับ มันเป็นบอสประจำเกาะนี้นะครับ ก็ถ้าเราตีเราจะมีโอกาสได้ของนะครับ ตามนี้เลยที่มันเขียนอยู่นะครับ ก็จะมี คาวอะไรนะคาสเซ็ตเหรอ ซึ่งก็จะทำให้เราใส่แล้วน่าจะแบบบวกเปอร์เซ็นต์เลือดหรือว่าพวกโจมตีอะไรพวกนี้นะครับ ก็มาฟาร์มตีบอสเล่นได้นะครับ ก็จะมีเวลาเกิดอยู่ 5 นาทีอะไรพวกนี้ ผมจะลองตีให้ดูละกัน โอเคแล้วเมื่อเราตีตายนะครับ มันก็จะมีเป็นกล่องอย่างนี้ก็เราก็กดเก็บไปนะครับ โอเค ซึ่งผมจะได้อะไรบ้าง โอเค ได้แค่เบอร์เกอร์นะครับ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ส่วนเกาะต่อไปนะครับ เป็นเกาะที่มีชื่อว่า Zombie Island นะครับผม ก็เกาะนี้จะเป็นเลเวลตั้งแต่ 2,400 ถึง 4,800 เลยนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็จะ warp ไปที่เกาะนี้กันนะครับผม มาที่ตัว teleport นะครับ หรือว่าไอเซนแล้วกด warp ไปนะครับผมแค่นี้ โอเคสำหรับเกาะนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 2 quest ด้วยกันนะครับผมก็จะเป็น quest 2,400 นะครับ จะให้ตีซอมบี้ 2 ตัวนะครับ กับ quest 3,200 ให้ตี giant zombie นะครับ หรือว่าซอมบี้ใหญ่ ซอมบี้ยักษ์นั่นเอง ซึ่งเราก็มารับ quest ตีนะครับ เมื่อเราเวลถึงแล้วนะครับ เราก็มาตีไอ้ซอมบี้นะครับ นี่ 2 ตัวนี้นะครับผม ก็ชิวๆนะครับ สบายนะครับผมตรงนี้ โอเค ซึ่งเราก็ตีกันไปนะครับ โอเค พอเราเวลถึงประมาณ 3,200 แล้วนะครับ เราก็มารับ quest giant zombie นะครับ แล้วก็มาตีซอมบี้ยักษ์ตรงนี้เลยนี่เองนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนู้นนะครับ ตรงที่อยู่ตรงกลางนู่นนะครับ ก็จะเป็นเวลาเกิดของบอสของเกาะนี้นี่เองนะครับ ก็ถ้าตีตายแล้วก็จะมีโอกาส drop ของใส่นะครับ แล้วก็ของไว้ craft เอาไว้ทำไอ้พวกสไตล์หรือว่าอะไรพวกนี้ต่างๆนะครับผมซึ่งนี้เรายังไม่แน่ใจเราเข้าไปดูอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าพี่ยังไม่ได้ตีเหมือนกันตัวนี้ ส่วนเกาะต่อไปนะครับจะเป็นเกาะที่มีชื่อว่า Coal Island นะครับเกาะนี้จะเป็นเลเวล 4,800 นะครับกับ 5,600 นี่เองนะครับซึ่งเราก็จะ warp ไปกันนะครับผมแล้วก็เป็น 5,600 กับ 6,400 ด้วยนะครับเกาะนี้จะต้องฟาร์มนานอยู่พอสมควรนะครับผมนิดนึงนะฮะโอเค ตอนนี้อยู่ที่เกาะ Coal Island นะครับซึ่งเกาะนี้จะเป็นตั้งแต่ 4,800 จนถึง 6,400 เลยนั่นเองนะครับผมซึ่งเราก็เริ่มจาก quest นี้ก่อนเลยนะครับนี่ Gassy Quest นะครับเราก็รับ quest มา มันจะให้เราไปตีแกซี่นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวนี้นะครับ โอเคซ้ายเรียบร้อย แล้วก็เมื่อเราเลเวลถึง quest ใหม่แล้วนะครับ เราก็มารับที่ตรงนี้นะครับ ตรงข้ามกันเลยนะครับ ก็จะเป็น quest บอสเหมือนกันเลเวล 5,600 นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Blizzard Queen นะครับผม ซึ่งเราก็มาตีมันได้เลยนะครับ แต่ผมจะไม่ตีนะครับแต่เราจะได้ไปแบบเร็วๆกันนะครับผม เราก็ฟาร์มจนถึง 6,400 นะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนไปเกาะอื่นนะครับ เกาะต่อไปจะเป็นเกาะที่มีชื่อว่าชิบูย่า Island นะครับ ซึ่งจะเป็นเกาะเกาะสุดท้ายนี่เองนะครับผม ซึ่งเกาะนี้จะเป็น quest level ตั้งแต่ 6,400 จนถึง 8,000 นี่เองนะครับ ซึ่งเราจะ warp ไปกันนี่เองนะครับ โอเค แล้วก็ warp กันนะครับ ตรงนี้เลย แล้วก็ใช้เงินเยนแล้วก็ warp ไปกันชิบูย่าก็สำหรับเกาะนี้นะครับก็ให้เราเดินตรงมาเลี้ยวขวาจะเจอกับ quest นะครับผมซึ่งก็จะมีทั้งหมด1 quest ด้วยกันนะครับนั่นคือตีโจโกนะครับผมหรือว่าโกโจไม่ใช่แล้วนะครับแหม ก็คือตีตัวนี้เองนะครับก็ให้เราฟาร์มตรงนี้นะครับจนเราถึงเลเวล 8,000 นะครับผมเลเวล 8,000 นะครับซึ่งก็จะใช้เวลาตรงนี้สักพักหนึ่งนะครับผมก่อนที่จะไปเกาะสุดท้ายนั่นเองนะครับผมโอเคเราก็ทำการตีเจ้าโจโกไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปเกาะต่อไปกันครับสำหรับเกาะต่อไปนะครับจะเป็นเกาะสุดท้ายแล้วนะครับเป็นเกาะที่มีชื่อว่า Alien Island นะครับเลเวลตั้งแต่ 8,000 จนถึง 10,000 นะครับผมก็ warp ไปกันนะครับผม โอเคตอนนี้เราอยู่ที่เกาะเอเลี่ยนนะครับซึ่งเกาะนี้เป็นเกาะสุดท้ายแล้วนะครับโอเคสำหรับเกาะนี้นะครับก็จุดรับ quest อยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับโอเคแล้วก็มากดคุยกับเขา ซึ่งเกาะนี้นะครับมันจะเป็นเกาะสุดท้ายแล้วนะครับที่เราต้องมาฟาร์มเวลนะครับแล้วก็จะให้เราตีตัวนี้นะครับไอ้เจ้าตัวเอเลี่ยนเนี่ยจนถึงเลเวล 10,000 เลยนั่นเองนะครับผมซึ่งเราก็มาตีมันจนถึงเลเวล 10,000 เลยนั่นเองสำหรับตรงนี้นะครับเป็นเกาะสุดท้ายที่พี่รู้สึกว่าฟาร์มง่ายมากรู้สึกฟาร์มสบายนะและบอสไม่ค่อยถึกด้วยเดี๋ยวผมคิดไปเองก็ไม่รู้แต่บอสไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยถึกเท่าไหร่ด้วยรู้สึกมันง่ายดีอะ โอเคก็จะมานี้นะครับก็ฟาร์มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ 8,000 จนถึง 10,000 นะครับก็ยาวๆไปเลยนี่เองนะครับโอเคนะครับก็สำหรับการฟาร์มวิวนะครับใน map นี้คือ map นี้ค่อนข้างที่จะฟาร์มง่ายนะครับคือง่ายมากเลยนะครับคือง่ายจริงๆนะพี่ฟาร์มประมาณ1ชั่วโมงนิดๆเองนะครับ1ชั่วโมงครึ่งก็เวลตันแล้วนะครับเวลตันแบบไวมากนะสำหรับ map นี้เพราะว่าฟาร์มง่ายจริงๆนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีก็ไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันนะผม See you.